ไปเป็นการประลองความแม่นครับ ของเด็กชายอาชีครับ นี่คือเกมท้า ไม่ถูกครับ นี่คือรายการอึ้งทึ่งเสียวนะครับ มันจะเสียวขนาดไหนครับ ถูกหรือไม่ครับ ไม่ถูกครับอีกแล้วครับโอ้ กากชิบหายเลยครับ
ตาก้อนตาก้อน ตาก้อน ตาก้อนยินจินเด้ได้อากาศอ่ะ
ไม่ถูกครับโอ้
แย่ล่ะฮะ ว่าคนอื่นอ่ะ
บ่ได้ว่าคนอื่น
ยิงไก่ก็ว่าเธอล่ะยิงใส่ลัว
ใส่ลวดว่าไก่มันตื่นเนาะ
ล้มเองเลยครับ เอาอันเหลืออันเดียวครับ